Woke แล้ว woke อยู่ woke ต่อ สวัสดีครับเจอพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
และวันนี้เราอยู่กับข่าวนั่นเอง ซึ่งวันนี้เป็นข่าวต่อเนื่องจากเมื่อวานนะ ที่ Kevin Feige ออกมาพูดมากมาย
อืม
ตอนแรกก็คิดว่าปล่อยไปขี้เกียจทำมันต่อแล้ว ไปพูดถึง Fantastic Four กันดีกว่า แต่ว่าโหมีคนเขาวิเคราะห์ต่างชาติเขาเล่นตีข่าวนี้กันเยอะมาก เกี่ยวกับสิ่งที่ Kevin Feige ออกมาพูดอย่างหนึ่งนะ ที่เขาบอกว่าผมจะ woke ต่อไปครับ
แหม คือเมื่อวานแกให้สัมภาษณ์หลายสื่ออ่ะ
หลายสื่อหลายเจ้าหลายแขนงมาก คือออกมาพูดอ่ะคือพี่ติดใจไว้ว่าพูดตอนเนี้ยมันจะกลบกระแส Fantastic Four เกินไปหรือเปล่า ซึ่งวันนี้เขาก็ได้ปล่อยตัวอย่าง Fantastic Four 5 นาทีมาให้เราดูแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงด้วย แล้วก็มีตัวอย่างของ Predator Badland
อืม
โคตรน่าสนใจ เอาจริงนะ กู hype ยิ่งกว่า Fantastic Four อีก
อ่ะ
จริงๆ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วย จะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ มาที่ประเด็นแรกกันก่อนเลย ประเด็นที่ต่างชาติเขาตีข่าวกันรัวๆ Kevin Feige เนี่ยออกมาพูดเกี่ยวกับจักรวาลมาเวลอนาคตของมาเวลทั้งหมด ซึ่งเราก็ได้สรุปคร่าวๆไปให้แล้วนะ
อืม
แต่มันมีอยู่อันนึงเนี่ยที่เห็นแล้วล่ะ แต่ไม่ได้อยากพูดถึงมากมายอะไร เพราะว่ามันคิดว่าก็คงรู้ๆกันอยู่ แต่ว่ามีหลายคนที่พูดถึงประเด็นนี้เราก็เลยอ่ะยกมาสักหน่อยแล้วกัน ตรงที่ว่าไฟกีเนี่ยยอมรับออกมาตรงๆเลยนะว่า เราจะเดินหน้าโปรเจกต์ woke แล้วก็ DEI ต่อ
อืม
ใช้คำนี้เลยนะ เขาพูดมาว่าผมเคยพูดเรื่องนี้มาก่อนแล้ว woke กับ DEI พูดตั้งแต่ตอนที่สองคำเนี่ยยังไม่เป็นประเด็นด้วยซ้ำและผมก็จะพูดถึงมันอีกครั้ง Marvel เนี่ยคือโลกที่มองออกไปนอกหน้าต่างของเรา เหมือนแบบเรามองออกไปนอกหน้าต่างอะเห็นโลกเป็นยังไง Marvel ก็เป็นแบบนั้น
อืม
นะบอกว่าเนี่ย Marvel เนี่ยไม่เหมือนกับพวก Gotham หรือ Metropolis นะ เรามีนิวยอร์กมี LA ก็คือพูดง่ายคือเขาเหมือนจำลองซูเปอร์ฮีโร่ที่มาอยู่ในโลกจริงๆของเรา
อืม
แต่ก็เปรียบเทียบเหมือนกันว่า DC เนี่ยมันจำลองมันมีเมืองอื่นแบบโลกเรามันไม่มีเมโทรโพลิสอะ
อ่ะ
ไม่มีก็อตแทมด้วยจะไปมีได้ไงวะเหี้ยก็อตแทมกูยังสงสัยอยู่เลยว่ามนุษย์มันไปอยู่ในนั้นได้ยังไงแม่งไม่ใช่เมืองละแล้วเขาบอกเนี่ยถึงแม้เราจะมีวากันดาหรือมีแอสการ์ดก็ตาม แต่ว่าเมืองพวกนั้นนะก็ถูกสร้างอ้างอิงจากโลกจริงๆของเรา
อืม
นั่นเอง ซึ่งก็การพูดประเด็นอย่างนี้ก็ชัดเจน หลายๆคนที่ห่วงว่าเอ้ยมาเวลจะมีทิศทางกระแสที่ดีขึ้นลดความ woke ลง ลด DEI ลงไม่ครับ ไม่ Kevin Feige บอกแล้วว่ายังเหมือนเดิม
อืม
เรายังคงคอนเซปต์นี้เช่นเคย ถ้าใครเป็นห่วงว่าจะอาการหนักไหมก็คงต้องไปลุ้นกันเองที่ในหนังแล้วว่าจะเป็นยังไงนะเพราะว่าความจริงแล้วคงคอนเซปต์เนี้ยมานานหลายปีมากแล้วตั้งแต่บทความที่เขาเคยสัมภาษณ์ประมาณปีนู้น 2018 2019 นู่นน่ะเขาเคยพูดอยู่แล้วว่าตอนหลังเนี่ยซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยเขาจะผลักดันซูเปอร์ฮีโร่หญิงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะมีซูเปอร์ฮีโร่เป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเสียด้วยซ้ำ ซึ่งผ่านมากี่ปีละประมาณ7ปีป่ะ 7-8 ปีก็เห็นกันแล้วนี่
อืม อืม
ก็เห็นกันแล้วนะยังอเวนเจอร์นี่หญิงล้วน
ใช่
ไอ้เหี้ยเปิดโรงเรียนสตรีได้เลยอะแต่ก็นั่นแหละคือมันเป็นเรื่องปกติที่เขาพยายามผลักดันเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อ่ะแจ้งให้ไว้ให้ทราบเฉยๆอันนี้ไฟกีบอกไม่ได้ถามความเห็นนะกูแจ้งไว้ให้ทราบ
อืม
กูแจ้งไว้ให้ทราบซึ่งมันก็เป็นประเด็นที่พี่อยากพูดอีกว่าเฮ้ยออกมาพูดอย่างเงี้ยในจังหวะอย่างเงี้ย มันจะมี bad timing เกินไปหรือเปล่าและยังไม่พอนะยังพูดอีกว่า Secret War เนี่ยจะคือการ reset จักรวาลสำหรับพี่เนี่ยหลายๆคนรู้กันอยู่แล้วหลายๆคนที่ตามมาจะรู้กันอยู่แล้วSecret War จะเป็นการ reset จักรวาลแต่ว่าก็ไม่ควรน่าพูดปะสมมุติมึงจะทำหนังช่วงเนี้ยมึงจะทำหนังแล้วเขาบอกว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวข้างหน้ากู reset ละถ้างั้นแสดงว่าก่อนหน้านี้หนังก่อน reset มึงก็คือแบบปล่อยโล่งเหรอ
อ่ะถ้าแบบไม่ชอบก็ไม่ต้องตามแล้ว
ก็ไม่ต้องตามมาเดี๋ยวมึงก็ reset กูรอมึง reset เลยก็ได้
อืม
เรียกไม่พอยังมีบาบ่อยนะว่าเดี๋ยวจะ recast กัปตันหรือว่าไอรอนแมนคือความจริงเขาไม่ได้พูดแบบนี้ตรงๆนะ
อืม
เขาพูดแค่ว่าเอ้ยเนี่ยพอเห็นแบบเจมส์บอนด์ก็กำลังหาใหม่ ใครก็กำลังหาใหม่ซูเปอร์แมนก็มีคนใหม่กัปตันหรือไอรอนแมนเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีใหม่
อืม
กันเขาพูดมาประมาณนี้ซะมากกว่าพี่ว่าเอ้ย มันกลบไปเยอะนะมันกลบไปเยอะนะแต่ว่าพอมาวันถัดมา
อ่ะ
เขาก็ปล่อยตัวอย่าง Fantastic Four 5 นาทีเต็มมาให้เราดูทันทีเป็นไงบ้างครับทุกต้นตัวอย่าง
อืม ก็เป็น5 นาทีแรกของหนังแล้วกัน ซึ่งอันเนี้ยเพื่อนๆสามารถไปดูได้ใน Disney Plus เขามีขึ้นพิเศษให้ดูเลย
แต่ว่าพี่ดูแล้วมันเหมือนมันไม่ใช่ตัวอย่าง5นาทีแรกมันเหมือนเป็นตัดอยู่เหมือนกันนะ
อืม
มันเหมือนเป็นตัวอย่างประมาณ2นาทีแรกว่า
อ่ะ
ต้องบอกก่อนในตัวอย่างนะครับมันจะมีของประมาณว่าเป็นเริ่มเล่าเรื่อง
ใช่
ว่าพวกเขาเนี่ยได้พลังกันมาได้ยังไง
อืม
อันนี้น่าจะเป็นเล่าแบบรวบยอดแล้วนะ
รวบยอดไปไวเลยอ่ะ
น่าจะเป็นแต่พี่ชอบนะพี่รู้สึกว่าเอ้ยฉ
อืม
ลาดมากในการที่จะเล่าแบบนี้รู้สึกว่ากูไม่ได้อยากไปเห็นอะไรมากมายแล้ว
อืม
Fantastic Four กูเจอมาหลายภาคมากแล้วอันนี้เล่าแบบรวบๆไปเลย
อ่ะใช่
สวยสวยอย่างนี้หัวสวย
ว่าแต่ละคนมีพลังอะไรทำอะไรได้บ้าง
มีโชว์พลังนี่ด้วยนะ
อืม
Human Torch
อ่ะ
ดูดไฟพลังนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะ
ใช่ อืม
เท่าที่จำได้เหมือนใน comic ก็มีอยู่นะแต่ว่า ไม่ได้ใช้บ่อยๆรู้ว่า
เวอร์ชันหนังนี้แทบไม่เห็นเลยปล่อยอย่างเดียว
เวอร์ชันหนังปล่อยไปเวอร์ชันหนังปล่อยไป ซึ่งก็มีให้เห็นอีกนะมีให้เห็นการสู้กับลิง Red Ghost หนึ่งตัว
อืมลิงของ Red Ghost
ลิงของ Red Ghost ซึ่งเขาบอกว่า Red Ghost เนี่ยโดนตัดออกไปแล้วใช่ปะ
อืม
เฮียกูอยากเห็นฉากสู้อะ
ใช่
คือเท่าที่พี่ดูนะน่าจะเป็นการต่อสู้กับ Red Ghost ในช่วงแรกๆช่วงเกริ่น
อืม อ่ะ
แต่พี่ว่าเขากลัวหนังยาวเกินไปก็เลยอาจจะตัดช่วงเกริ่นต่อสู้ทิ้งไป
ใช่ ยังใจดีเหลือลิงไว้ให้ตัวหนึ่ง
ไอ้ในหนังอาจจะเห็นเยอะกว่านี้ก็ได้
อ่ะ
อาจจะเป็นสู้เหมือนเดิมก็ได้แต่ว่าแบบเร็วหน่อย
อืม อ่ะ
เร็วหน่อยแบบ
ผมก็แต่ว่าที่แน่ๆคือเหมือนจะที่บทข่าวที่ออกมาคือจะไม่มีตัว Red Ghost อย่างจอห์นมาโควิชที่แสดงอ่ะ
ไม่ให้เห็นเลยเหรอ
เหมือนจะไม่เห็นแบบว่าตัดออกไป
ที่มึงโหดร้ายไปวะ
คืออาจจะเหลือแค่ลิงของ Red Ghost
ไอ้เชี่ยแย่เกินถ้าเหลือลิงของ Red Ghost กูว่าเห็นแค่นั้นน่ะ
อ่ะ
เห็นแค่ในตัวอย่างอะทั้งนั้นน่ะแต่พี่มองนะว่าไอ้ลิงของ Red Ghost เนี่ยแม่งเป็นฉากที่รีดริชาร์ดไว้ถีบหน้าลิง
ตกน้ำเลย
ตกน้ำไปเลยพีต้าเข้าไหมครับ
<laughs>
พีต้าอยู่ไหนครับทำไมไม่จัดการเรื่องนี้หน่อยรุนแรงต่อสัตว์นะรุนแรงต่อสัตว์มากแล้วสุดท้ายพี่ก็มันก็พูดประโยชน์เดิมของ Silver Surfer Harold
อืม
ฉันมาส่งข่าวฉันมาส่งข่าวจุดเริ่มต้นของเขา จุดจบของพวกคุณ
อืม
แล้วก็ฉันมาส่งข่าวของแลคตาซอย5 บาท 1,000 มิลลิลิตรถุยกูต้องเล่นให้ได้แล้วมุกเนี้ย
ของพ่อตาพ่อตา
เอาพ่อตากาแลคตัส ที่เท่มากนะคือพี่เอาจริงยังติดอยู่ยังรู้สึกว่า Silver Surfer ผู้หญิงออกแบบมาได้ไม่ค่อยดีสำหรับพี่นะรู้สึกว่า ออกแบบมาไม่สวย แต่เสียงเนี่ย จังหวะเสียงและการพูดเนี่ยโห โคตรดี
อืม
เยี่ยพูดมาเนี่ยกูขนลุก
อ่ะ
กูขนลุกเลยแล้วดูในตัวอย่างกี่ครั้งก็ชอบมากนะเสียงการพูดอะ Harold เหี้ยเท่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 แล้วสุดท้ายตัวอย่างก็เป็นการอวย Fantastic Four เป็นการพูดแบบขอบคุณ
ใช่ให้แบบผู้ชาวเรือมาขอบคุณอะไรอย่างงี้
ขนลุกว่ะช่วงนี้กูเจออวยเยอะๆไม่ได้ว่ะต้น
อ่ะ
กูนึกถึงไอ้เหี้ยไอรอนฮาร์ด
<laughs> มันเก่ง
กูเจออวยเยอะๆไม่ได้กูนึกถึงไอรอนฮาร์ด
อะไรก็มาอวยแบบขอบคุณแก๊ง Fantastic Four อะไรอย่างงี้แล้วตอนนี้เขาบอกว่ามี cameo ด้วยก็คือไอ้แก๊ง Fantastic Four เวอร์ชันปี 1994 ที่มันทำมาเพื่อให้ลิขสิทธิ์ได้ทำหนังต่อไปอ่ะแล้วก็ไม่ออกฉายอ่ะ
เสียสละไง
อืม
ยอมทำเพื่อจะได้หนังต่อไป
ใช่ อืมถ้ามายืนกันสี่คนเป็นลุงป้าป้าเลยมาแบบคนปกติแต่มาพูดอวยว่าขอบคุณนะอะไรอย่างงี้
อวยอีกแล้วอวยขนลุกขนลุกขนลุกเฮ้ยแต่พอดูตัวอย่างจบแล้วรู้สึกว่าชอบตัวอย่างนี้นะ
อืม อืม
อย่าเรียกตัวอย่างเลยแม่ง5 นาที
อ่ะ
ชอบนะรู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจน่าสนใจหนังน่าดูหนังน่าดูหนังน่าดูน่าสนใจแต่ว่าต่อให้เราน่าดูแค่ไหนผมก็พยายามไปเช็คกระแส
อืม
หนังมาระดับหนึ่งแล้วนะ หนังมีทุนสร้างอยู่ที่ประมาณ200หรือบางเจ้าตีไปถึง250เราก็เอากลางๆแล้วกัน
อืม
ตามมัธยฐานเอา220แล้วกัน
อ่ะ
แบบซูเปอร์แมนอ่ะ220แล้วกันเพราะฉะนั้น
อืม
จุดคุ้มทุนมันก็จะอยู่ที่ประมาณ550จุดคุ้มทุนไม่อยู่ประมาณ550ถึง600นะ ซึ่งคาดการรายได้เปิดตัวเนี่ยอยู่ที่100ถึง120เท่านั้นเอง
อืม
ต่ำมากนะ
อืม
ตอนแรกพี่นึกว่าจะสูงกว่านี้นะการคาดการเปิดตัว120ถึง100นี่คือต่ำมากกัปตันอเมริกาเนี่ย เปิดตัวอยู่ที่ประมาณ88เองแต่ตอนแรกกัปตันอเมริการู้สึกเขาประเมินอยู่ประมาณ95มั้งเห็นแบบแต่อันนี้คือเท่าที่กูจำได้เนี่ย Fantastic Four เนี่ยมันก็ลงเหมือนกันนะลงเรื่อยๆแล้วยิ่งมีข่าว Kevin Feige ออกมาพูดอีกกบกระแสข่าวเอาเรื่อง และช่วงนี้ก็หลายๆเพื่อนบางคนอาจไม่รู้มีกระแสที่ ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเปโดรพาสคาลเหมือนกันคือความจริงแล้วไม่ใช่ไม่อะไรไม่ดีหรอกคนแค่ไม่ชอบแกเฉยๆความจริงแล้วก็คือฝั่งซ้ายแกชูเปโดรพาสคาลเยอะแล้วก็คนในค่ายหรืออะไรพวกนี้ออกมาอวยแกเยอะ
อ่ะ อ๋อคนก็หมั่นไส้กัน
ออกมาอวยแกเยอะว่าแบบเนี่ยแกเป็นผู้ชายแบบตามแบบฉบับยุคสมัยใหม่เลยอะไรอย่างงี้นะแกจะกลายเป็นผู้นำ MCU คนใหม่แล้วดิหนังเรื่องใหม่หนังอย่าง Avenger ภาคใหม่ Doomsday หรือว่า Secret War เงี้ยก็จะเป็นแกเป็นตัวเอกตัวหลักชูโรงคนมันก็ยิ่งอวยคนยิ่งอวยคนไม่ชอบก็ยิ่งหมั่นไส้
แต่อันนี้เหมือนเห็นเปโดรก็ออกมาแก้ข่าวอยู่ว่าเหมือนไอเอาคำหวยเนี่ยไปใช้ในบริบทผิดๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกแล้วพอมันอวยมันก็หมั่นไส้มันก็แบบมันเรื่อยไปเรื่อยๆอะก็เลยว่า
ผมว่าเปโดรแกก็รู้ตัว
แกก็รู้ตัวก็โอ้แหม ข่าวคือคนไม่ค่อยชอบแกเนี่ยมันไม่ใช่แบบน้อยๆนะมันมีกระแสออกมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเอาง่ายๆก็ที่เราเคยทำคลิปอะซิดนีย์สวีนี่ใช่ไหมแล้วก็เปโดใช่ไหมกูบอกเลยแม่งอยู่ตรงกันข้ามกันอะซิดนีย์สวีนี่ก็โดนหมั่นเพราะเหตุการณ์เดียวกันเปโดก็โดนหมั่นใกล้ๆกันเหมือนกันมันก็เลยออกมาซวยประมาณนี้ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลอย่างหนึ่งที่ทำให้คนไปดูไม่เยอะมากนะไปอะไรที่ทำให้กูฟินบ้างดีกว่า
อืม อืม
แบบจุดๆไปเลย อย่าง Predator Badland ดูตัวอย่างกันมาหรือยังครับเพื่อนๆถ้ายังไม่ดูลองดูก่อนได้โหดูแล้วขนลุกขนลุกขนชัน
อ่ะ
Predator ผิวดำ
อืม
<laughs> ความจริงมันไม่ได้ผิวดำหรอกแต่ว่าแบบสแวักมันใช่ทรงผมมันมา
อ่า มันมีอัตลักษณ์ของ
คือดูแล้วแบบไอสัตว์ชัดชัดโคตรชัดโคตรแต่ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะแต่เสียดายมันไม่ค่อยล่ำว่ะ
อ่ะอาจจะเป็นฝึกหัดไงวัยรุ่นวัยรุ่น
ยังเด็ก ยังน้องอยู่เรียก Predator น้อง
กล้ามเนื้อยังไม่ ออกมา
แต่มึงดูถูกนะปกติกล้ามเนื้อคนดำนี่ต้องแบบfucking good
ก็มันตอนแรกมันอาจจะดูอ่อนแอไงแล้วมันโดนเนรเทศมามันก็เลยต้องไปฝึกตน
ไปฝึกตนก่อนอันนี้คือก่อนที่จะขึ้นเขาอากินะถูกป่ะ
อืม อ่ะเออ
เดี๋ยวลงเขามาล่ำเลย
ล่ำอ่ะตอนจบอาจจะมาล่ำก็ได้
โอ้แต่ดูตัวอย่างแล้วชอบมาก
ชอบชอบ
ชอบมากเป็นการเปิดจักรวาลของ Predator ที่ โดดเด่น
อืม
คือในที่สุดก็จะมีตัวเอกเป็น Predator สักทีนะหลังจากที่มันเป็นตัวละครที่คนชื่นชอบมาอย่างมากมาย
อ่ะ อืม
หนังอย่างมากมายกันเลยทีเดียว
ก็คืออย่างแรกคือไอ้ Predator ที่มันชื่อว่าเด็กนั่นแหละพระเอก
เด็กเด็กเด็กอ่ะ
แล้วก็ เด็กๆอะไรอีกอย่างหนึ่งก็ที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือคุณดรอยอย่างเอลแฟนนิง
เด็กเด็ก โอ้โห
ที่มาในเวอร์ชันแค่ครึ่งตัว
เอลแฟนนิงช่วงนี้ top form มากนะ
อืม
ตั้งแต่ไปออกเกมอะไร Death Stranding
อ่ะ
น่ารักเหี้ย
อืม
พอมาเจอเป็นหุ่นยนต์นี่อ้าวกูยอมแล้วครับ Shut up and take my money
อ่ะใช่แล้วเป็น <laughs> ดอยหุ่นยนต์เวอร์ชันพูดมากด้วยพูดไม่หยุด
กวนตีนด้วย
กวนตีนเหมือน Predator ก็น่าจะรำคาญอ่ะแล้วแบกมาด้วย
แต่ Predator ได้เห็นรอบนี้ได้เห็น Predator พูดชัดๆเลย
อืมพูดได้นะ
มันพูดได้เผ่าพันธุ์มันไม่ค่อยพูดเผ่าพันธุ์มันไม่ค่อยพูด
อืม จริงๆมีจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนต้นอ่ะที่เราเห็นหุ่นของแอลแฟนนิงอยู่อย่างเงี้ยมันจะมีบริษัทที่เขียนว่าเวแลนด์ยูทานี่ซึ่งมันก็คือบริษัทเดียวกับในเรื่องเอเลียน
ก็จักรวาลเดียวกัน
ใช่ซึ่งเขามีข่าวลือว่า Xenomorph อาจจะมาโผล่ในเรื่องนี้ด้วย
น่าดูเข้าไปใหญ่เชื่อคือในเรื่องจะเห็นนะครับว่าเหมือนประมาณว่าโดนไล่อเปหิออกมาถูกป่ะ
อืม อ่ะ
แล้วก็ไปทำ quest ใช่ไหมใช่ไหมเป็นไงนะ
ใช่ ก็เหมือนไปฝึกตนเพื่อแบบทวงคืนศักดิ์ศรีด้วยเองอ่ะโดนหยามเหยียด
แต่คือ Predator มันเป็นเผ่านักรบอยู่แล้วอะ
อืม
มันไอ้เหี้ยเผ่าเหี้ยนี้แม่งเน้นรบ
อ่ะ
เน้นรบอย่างเดียว
ก็เหมือนในตัวอย่างว่าแอลก็พูดถึงกับไอตัว Predator ว่าตอนเนี้ยมันไม่ใช่ Predator มันคือ Prey เป็นเหยื่อแค่เหยื่อ
เป็นเหยื่อมึงเป็นแค่เหยื่อ
ไม่ใช่ผู้ล่า
แล้วมันมีตะโกนด้วยนะว่ามันไม่ใช่เหยื่อใครทั้งนั้น
เออ
เหี้ยโคตรเท่เลยกูรู้สึก
ใช่ใช่
ช็อตนี้แม่งเท่มาก
มันก็ได้ไปฝึกตนเพื่อแบบมาล้างแค้น
เชี่ยกูชอบอ่ะกูชอบแต่ต้องรอดูนะว่า Predator ออกมาแนวเนี้ยคนดูจะแบบรู้สึกยังไง
อืมจะซื้อไหม
จะซื้อไหมเพราะว่าต้องยอมรับก่อนว่าหนึ่งแล้วมันไม่ค่อยพูดแน่ๆเพราะฉะนั้นการแสดงสีหน้าอารมณ์หรืออะไรพวกนี้มันต้องโฟกัสค่อนข้างเยอะ
อืม ใช่
ไม่งั้นกูบอกเลยนะคือน้องแอลเนี่ย ยังไงต้องพูดเยอะเพราะอีกตัวแม่งไม่พูด
อืม แทบไม่พูด
ไม่งั้นจะกลายเป็นหนังใบ้ทันที
อืม
แล้วก็อาจจะทำให้คนดูขาดออกจากหนังได้
น่ะ
ก็ต้องรอดูแต่สำหรับตอนนี้นี่คือไฮมาก ไฮมากเชี่ยแม่งปล่อยออกมาใกล้ๆ Fantastic Four นี่กูแบบ เชี่ย Fantastic Four กู เฮ้ย Fantastic Four กูแต่ก็นั่นแหละใครอยากไปดูเรื่องไหนก็รอดูนะครับกับ Predator Badland
ก็ประมาณวันที่7พฤศจิกายนของอเมริกาไทยก็น่าจะ6
ก็อีกสักพัก
อืม ไม่กี่เดือน
เดือนนี้ก็เสพ Fantastic Four ไปก่อนนะเสพ Fantastic Four ไปก่อน Fantastic Four ไม่ซิ่งก็สีแต่ถ้าซิ่งซูเปอร์แมนกูซีแน่
อืม อ่ะ
แต่ว่าถ้าไม่ซิ่ง ซูเปอร์แมนกูก็ยังได้อยู่อ่ะไปข่าวสบายๆอีกสักหน่อยแล้วกันเป็นเติมข่าวของ DC ก่อนแล้วกันคุณต้น
อืมก็คือ Wonder Woman ตอนนี้ได้คนเขียนบทเรียบร้อยแล้วคือโปรเจกต์นี้น่าจะเอาจริง
ก็เขาบอกมาเจมกันบอกแต่แรกแล้วว่าโปรเจกต์ต่อไปที่มีทรงสูงสุดอ่ะคือ Wonder Woman
น่ะ
อันนี้ตามที่เขาให้สัมภาษณ์เลยเพราะเขาบอก
ใช่
Wonder Woman มันทำง่ายกว่า
อืม
ใช่ไหม Wonder Woman มันทำง่ายกว่า Batman เยอะ
อ่ะ เออ
แฟน Batman แม่งเรื่องมากเว้ย
แต่มีข่าวเกี่ยวกับแบทแมนมาอัปเดตด้วยเดี๋ยวไว้ข่าวสุดท้ายอ่ะก็คือตอนนี้ Wonder Woman ได้มือเขียนบทอย่างเอนาโนเกราซึ่งแกเป็นมือเขียนบทได้กับ Supergirl ก็คือของมิลลี่ออคอ่ะแกเขียนเรื่องนั้นเสร็จก็มาเรื่องนี้ต่อเลย
เดี๋ยวมึงลองดู Supergirl ก่อนมึงอาจจะเปลี่ยนใจ
อ๋อ อ่ะ แล้วถ้า Supergirl work ก็สบายใจกับ
ถ้า work ก็ได้ Supergirl ก็ ได้
Wonder Woman ได้เลย
แต่ว่าเขาน่าจะชอบนะเพราะอย่างเจมส์กันเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาทำหนังเนี่ย based on script เป็นหลัก
อืม
สคริปต์ดีถึงจะทำ
มา
ไม่สนด้วยว่าเรื่องอะไรหรือจำเป็นแค่ไหนแต่ถ้าสคริปต์ดีก็คือจะทำพูดง่ายๆคือ
ใช่ใช่
จะเน้นหนังดีก่อนมาก่อน
อืม
ไม่เน้นสร้างจักรวาลขนาดนั้นก็อันนี้ก็คงจะเป็นสคริปต์ที่เขาชอบก็เลยให้มาเขียนต่อ
อืม
นั่นเอง
มาที่ข่าวสุดท้ายแล้วกันเตือนก่อนว่าข่าวนี้มันจะกาวนิดนึง
โอ้ไม่นิดอ่ะข่าวนี้กาวเยอะเลยข่าวนี้กาวเพียบ
<laughs> อ่ะแต่ก็มีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับแบทแมนของพี่บอลเหมือนกันเพราะว่ามันมีคนตาดีไม่ใช่ตาดีหรอกตอนนี้มันก็ไปส่องก็เจอก็คือมีคนคาดการณ์มาว่าตัวลิซ่าลาลิสาวัตบาทของเราเนี่ยจะมีบทบาทใน DCU เพราะว่ามีคนไปเห็นว่าไอ้ DC Studio Official Account เนี่ยมันไปเม้นในโพสต์ล่าสุดเลยแล้วเม้นมันใช้อีโมจิแบบตาหัวใจสีดำรูปค้างคาวอย่างนี้
What the fuck วะ
อืม
นี่มึงทำอะไรเนี่ย DC มึงทำเชี่ยอะไรเนี่ย
ใช่คือลิซ่าตอนนั้นแกลงแล้วแกเหมือน แกลงแคปชั่นว่า keep scrolling ไอ้ DC มันก็ลงคำว่า we are scrolling จับตาอยู่
กำ ลังแบบอะไรอยู่
อะไรอย่างงี้คนก็ไปคาดการณ์ว่าเฮ้ยหรือลิซ่าจะมีบทบาทในแบทแมนวะ
จะมีได้ยังไงวะมันจะมาไหนวะเนี่ยอ่ะคนเขาไปคาดกาวกันบ้างไงบ้าง
คาดการณ์ก็ไม่คาดกาวนะ <laughs> ก็คือต้องใช้คาดกาวก็คือไม่เป็นแบทเกิลไม่ก็แคทวูแมนหรือว่าเป็นคาสซันดราเคน
โหแต่ละตัวแคสซานดราเคนมั้ยเอเชียแคสซานดราเคน
ก็น่าจะมีบทบาท น่าจะมีโอกาสมากที่สุดแล้ว
โหแต่ลิซ่าจะมาจริงๆเหรอวะ
แล้ว
ถ้ามากูก็เอาอ่ะ
มา
มากูก็เอาอ่ะ
ผมว่าก็มาได้นะมาอยู่ในไอ้ The Brave and the Bold เพราะว่ามันเป็นเดเมียนเวน
ไม่แต่ว่าถ้าเป็นตัวละครหนึ่งในพวกเนี้ยมันอยู่ใน
อืม
Bat Family เว้ยถ้าอยู่ใน
ใช่
Bat Family มันต้องมาอีก
อืม
มันต้องมาเรื่อยๆแล้วก็บอกเลย Bat Family เนี่ยขายดีแน่ๆกูฟันธงให้ เพราะฉะนั้นต้องมาเรื่อยๆเว้ย
ใช่ใช่
มันอย่างลิซ่ามันมาเรื่อยๆไม่ได้
อืม
ลิซ่าคือดาราเบอร์นั้นมันอยู่ก็รู้อยู่ถ้าดาราเบอร์ใหญ่ไม่มีทางมาอยู่ยาว
เอ้า
ดาราเบอร์ใหญ่มาเยี่ยม
ไว้โลตัสยังอยู่ยาวเลย
ไม่ไปเที่ยวไว้โลตัสมาเล่นทีเดียวมันจบเลย
อ่ะ แต่ผมว่ามันก็คงแวบๆมาได้แบบอาจจะไม่ได้บทเยอะอะแต่ว่าแบบมาให้รู้ว่า Bat Family กูมีใครบ้าง
คืออย่าง White Lotus เนี้ยมันเล่นซีรีส์เรื่องเดียวมันจบไง
อ่ะ
แต่นี้มันอยู่ในจักรวาลมันต้องโผล่มาอีกมันต้องมีคนเรียกร้องให้มาอีกดาราใหญ่มันมาไม่ได้
อ่ะแต่ก็ไม่แน่หรอกแบบช่วงพักทำอัลบั้ม
เชี่ย
อาจจะมา
ทำไมคาสดาเคนมึงจะโผล่มาทุกหยุดอัลบั้มไหมล่ะ
เออ
เยี่ยมึงก็เกินไป
แต่ที่ผมมองว่าเป็นไปได้มากสุดนะทำเพลงประกอบ
เราทำเพลงประกอบก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้เพราะว่าถ้าทำเพลงประกอบก็ถ้าเป็น chic chic cool cool เท่ๆ
ใช่
ก็เป็นแนวเขาอยู่แล้ว
ใช่เป็นงาน collab กันจบเลยง่าย
เป็นงาน collab ช่วงนี้ก็กำลังทำ collab มากมายอยู่
ใช่ก็แบบ Supergirl เนี่ยพอดีเนี่ยทำเพลงชื่อ Supergirl ก็ได้
อะไรก็เอาเลยอะไรก็เอาเลยแต่ว่า
ร้องให้อะไรอย่างงี้
Bat Family เนี่ยน่าสนใจเพราะเห็นว่าจะมีโปรเจกต์
อืม
Teen Titans ด้วย
อ่ะ
ฮะ
ก็เหมือนมีข่าวลือว่ากำลังจะแบบทำ Teen Titans คือเวอร์ชันคนแสดงอยู่
แต่ว่าเป็น The Brave the Bold แล้วมันก็ต้องเป็นเดเมียนถ้าเป็นเดเมียน Teen Titans ก็ต้องเป็นเดเมียนแล้ว
อืม
โอ้ Teen Titans ยุคเดเมียนนี่ก็ ไกลอยู่นะ
ใช่ใช่
ไกลอยู่นะดิกเกสันกูไปไหนแล้วนะเป็น
เป็น
ไนท์วิง
ไนท์วิงมาแล้ว
อยู่เล่นกับเรดฮูดวิ่งเล่นกันอยู่
ใช่ใช่เพราะว่ามันจะมีแอนิเมชันที่แบบ
วิ่งเล่นกัน
Red Hood กับ Nightwing อยู่ด้วยกันด้วย
ไม่แปลกส่วนไอ้ทีมเดย์ก็ปล่อยมันไป
อืม
ไอ้นี่คือ ลูกเมียน้อยขั้นสุดลูกเมียน้อยขั้นสุด
ดูแผ่นน้อย ให้มันเคยมีบทในภาพยนตร์เหรอวะ
โอ้ยน้อยมากเว้ยน้อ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 ยแบบโคตรน้อยมากี่ทีก็แบบไอ้ที่ไม่ค่อยมีคนสนใจอ่ะแต่
อ่ะจริงเพราะผมลืมมันไปแล้วด้วยผมจำว่าโรบินมีแค่3 คนด้วยครับ
มึงลืมเลดโรบินไปได้ยังไงเขาเป็นคนเดียวเลยนะที่หลังจากออกจากโรบินไปแล้วก็ยังใช้ชื่อโรบินอยู่เป็นเลดโรบินแต่ก็นั่นแหละไม่ค่อยมีใครแคร์แต่เขาเป็นนักสืบที่เก่งมากนะ เขาบอกว่าเนี่ยจะเก่งแทบจะรองจากแบทแมนเลยนะแต่ก็ไม่มีใครแคร์แกอยู่ดีเชื่อกูสงสารมึงจริงเลยทีมเด็ก
อ่ะ
อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ มีเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็อย่าลืมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมอ่ะคุณต้น
แล้วตอนนี้ช่องเรามีระบบที่เรียกว่าสมาชิกแล้วนะครับแต่เพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็สามารถกดให้เราได้นะครับหรือกดเป็น Super Thanks แทนก็ได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตเราอาจจะมีคอนเทนต์สำหรับสมาชิกโดยเฉพาะบ้างเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีอยากจะลงคอนเทนต์ที่มันแบบ sensitive ขึ้นมานิดนึงประมาณว่าติดเหลืองติดแดงติดดำแม่งติดหมดแล้วก็แบบเอาให้เพื่อนๆมาของช่วยเพื่อนช่องเรามาลุมสับลุมฮากัน
ติดเหลือง อ่ะ อืม
อาจจะ sensitive หน่อยอาจจะเป็น The Mad Band อะไรเงี้ยที่แบบว่ากูขอชกกันเองก่อนก่อนที่จะไปชกกับคนวงกว้างเอาเพื่อนๆในห้องในทีมในกลุ่มเรามาชกกันเองก่อน ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้วันนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันใครยังไม่กดไลค์กดด้วยใครไม่กด sub กดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ